สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบเครื่องส่งกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายนะครับผมหรือว่า Wireless Power System นั่นเองนะครับผมสำหรับ ตัวส่วนประกอบหรือว่าตัวคอยนะฮะที่ผมกำลังถืออยู่ในหน้าที่นี้นะครับผมก็จะเป็นคอยส่วนของภาครับนะฮะ สำหรับความถี่ครับที่แผ่ออกมาจากคอยด้านส่งนะครับหรือว่าด้าน ที เอ็กซ์ เนี่ยก็จะถูกขับด้วย Power MOSFET นะฮะซึ่ง Power MOSFET เนี่ยก็จะถูกขับด้วย บอร์ด Arduino ซึ่งทำหน้าที่ในการ synthesize ความถี่หรือว่าสังเคราะห์ความถี่ขึ้นมาค่าใดค่าหนึ่งนะครับ สำหรับความถี่ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมานั้นนะครับเราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ผ่าน วี อาร์ นะครับ ซึ่ง วี อาร์ ตัวนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับในการปรับค่าของความถี่นะฮะซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนค่าของค่า L ของ ที เอ็กซ์ แล้วก็ค่า C ของส่วนของ ที เอ็กซ์ ก็คือว่าให้เป็นความถี่ resonance ค่าใดค่าหนึ่งขึ้นมานั่นเองนะครับผมสำหรับความถี่ resonance นะครับถ้าเกิดว่าเราปรับแล้วนะครับเราก็ต้องปรับในส่วนของ L แล้วก็ส่วนของ C ด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับส่วนประกอบของวงจรนะครับที่ผมจะอธิบายก็คือว่าในส่วนของวงจรภาคส่งเนี่ยนะครับ วงจรภาคส่งก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสามส่วนนั่นเองนะครับส่วนแรกก็คือส่วนของ oscillator นะครับหรือว่า synthesize ความถี่นะซึ่งความถี่ที่ถูก synthesize ออกมานะครับก็จะเป็นความถี่ค่าหนึ่งครับที่ถูกกำหนดไว้ในตัว Arduino เลยเราสามารถมาปรับแต่งความถี่ได้ที่ วี อาร์ ตรงส่วนนี้นะครับตั้งแต่ห้าสิบกิโลเฮิรตซ์อ่าตั้งแต่ห้ากิโลเฮิรตซ์จนถึงสองเมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งความถี่ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมานี้ครับผมก็จะถูกป้อนผ่าน ไอ ซี เอช อี เอฟ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ซึ่งเป็น binary counter นะครับสำหรับ binary counter ในที่นี้ครับเราก็ใช้ในการผลิตคลื่นความถี่หรือว่าคลื่นพันเนี่ย ที่เป็นศูนย์กับหนึ่งสลับกันไปนะครับสำหรับขั้วความถี่ที่ศูนย์กับหนึ่งสลับกันไปเอาไว้สำหรับขับ gate ของตัว MOSFET ทั้งสองตัวนะครับสำหรับ gate MOSFET ของสองตัวเนี่ยเราจะต่อในลักษณะของระบบ push pull นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการเพิ่มกำลังขับให้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับกำลังขับในที่นี้ครับที่เราใช้ก็คือทั้งหมดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โวลต์นะครับกระแสก็ไหลตั้งแต่หนึ่งแอมป์จนถึงห้าแอมป์นะครับแล้วแต่ว่าสภาวะโหลดของเราจะกินกระแสมากแค่ไหนนะครับสำหรับความถี่หรือว่าพันที่ออกมาจาก เอช อี เอฟ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ซึ่งเป็น binary counter เนี่ย ก็จะถูกส่งผ่านเข้าสู่ ไอ ซี ที แอล นะฮะ ที แอล พี สองห้าศูนย์ ซึ่งเป็น gate driver ของตัว MOSFET โดยเฉพาะนะครับสำหรับ gate driver ตัวนี้ครับผมก็จะส่งสัญญาณพันขนาดห้าโวลต์นะครับไปขับ gate ทั้งสองตัวนะฮะของอ่าตัว MOSFET นะครับสำหรับ MOSFET ที่เราใช้ครับก็จะเป็น ไอ อาร์ เอฟ พี สี่หกศูนย์ นะฮะซึ่งเป็น Power MOSFET ที่สามารถทนกระแสได้สูงสุดขา drain นะฮะถึงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ แอมแปร์ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีโหลด impedance ก็คือเป็นคอยนะครับขนาดประมาณ สี่จุดสี่ นะฮะไมโครเฮนรี่ซึ่งสำหรับอ่ะ สี่จุดสี่ มิลลิเฮนรี่ครับซึ่งไว้สำหรับเป็นขา drain ที่เป็นโหลดที่เป็น impedance นั่นเองครับและสัญญาณขาออกครับก็จะเกิดการ resonance หรือว่าเป็นคลื่นความถี่ที่ถูก resonance แล้วนะครับซึ่งความถี่ resonance ก็สามารถปรับได้ผ่านทาง วี อาร์ แล้วก็ปรับทางคอยแล้วก็ผ่านตัว C นะครับสำหรับตัว C ที่เห็นเป็นตัวสีแดงๆสองตัวเล็กๆนะครับขนาดประมาณหกร้อยสามสิบโวลต์นะครับในที่นี้เราใช้ค่าอยู่ที่ประมาณห้านาโนฟารัดนะครับ อนุกรมกับคอยที่มีขนาดอยู่ที่ประมาณ นะฮะสองร้อยสิบไมโครเฮนรี่นะครับ ซึ่งเมื่อเกิดการอนุกรมกันแล้วก็จะมีค่าความถี่ของ resonance ค่าหนึ่งนั่นเอง ซึ่งความถี่ resonance นี้เราก็จะจูนให้ตรงกับขดนะฮะตัวรับ ฉะนั้นเนี่ยขดตัวรับเนี่ยก็จะมีค่าของความถี่ resonance ที่เท่ากันนะ เพื่อที่จะจูนความถี่เข้าหากัน เมื่อความถี่ที่ถูกจูนเข้าหากันนะฮะก็จะเกิดค่าของกระแสไหลที่สูงสุดนั่นเองสำหรับวงจร resonance ทั้งสองคนเนี่ยเราจัดเป็นซีรีส์ resonance หรือว่า resonance แบบอนุกรมนั่นเองนะครับ ซึ่งซีรีส์แบบอนุกรม resonance แบบอนุกรมเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติพิเศษคือว่าถ้าเกิดจุด resonance ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยความถี่ไหนนะที่เกิด resonance แล้ว ก็จะเกิดค่าของกระแสความถี่นั้นๆสูงสุดนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอากระแสไฟฟ้าที่เกิดจากภาวะเหนี่ยวนำตรงนี้นะครับ อ่าเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสและแรงดันกระแสไฟฟ้าสำหรับขับหลอดไส้นะในที่นี้ก็จะเป็นหลอดคริสต์มาสขนานกันสองหลอดเลยนะครับ จริงๆแล้วสามารถใช้หลอดฮาโลเจนของรถยนต์ไฟเบรกรถมอเตอร์ไซค์ไฟเลี้ยวก็ได้นั่นเองนะครับแต่ในที่นี้เรามีโหลดลักษณะแบบนี้อยู่แล้วก็มา ทำการขนานกันเพื่อให้มันกินวัตต์มากขึ้นหรือว่ากินกระแสมากขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเห็นวูบวาบอย่างนี้นะครับอาจจะมีค่า แสงสว่างที่แตกต่างกันไปครับ แล้วแต่ระยะทางที่เกิดการ resonance นะจะเห็นว่าในที่นี้ครับเราก็สามารถศึกษาทิศทางของการ radiation ของความถี่ที่ออกมาได้นะครับ อย่างเช่นกฎบอกไว้ว่า radiation ของความอ่า radiation ของความถี่จะแผ่ออกมาทางหน้าข้างหน้ามากที่สุดนะฮะจะเห็นได้จากการทดลองเนี่ยนะจะสว่างวาบเลยนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็ได้อีกเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอียงๆเฉียงๆลักษณะนี้ครับก็จะไม่เกิดการรับสัญญาณความถี่เข้ามาเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทิศทางของการรับสัญญาณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับระบบไฟฟ้าไร้สาย นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ นี่นะผมรู้สึกว่าไฟจะดูด <laughs> ไฟมีค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็เลยจะจับอย่างนี้ดีกว่านะฮะเมื่อไฟดูดผมตลอดเลย นะครับ อ่าก็สว่างวาบเลยนะครับ ถ้าเกิดถึงระยะที่เกิดการ induce พอดีจริงๆครับ ก็ กระแสก็จะกินเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็หลอดเนี่ยก็จะสว่างวาบขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ ซึ่ง
แสงมันผลิต
กำลังวัตต์ก็จะสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้อ่าสำหรับความถี่นะฮะคลื่นพันก็สามารถสังเกตได้จากจอของ scope นะฮะ ถ้าเกิดว่าเกิดการ induce สูงสุดเมื่อไหร่ปุ๊บหรือว่าการถ่ายทอดพลังงานสูงที่สุดเนี่ยหลอดไฟก็จะสว่างมากที่สุด แล้วก็เส้นสัญญาณนะฮะสีเหลืองๆก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยอันนี้คือสัญญาณที่ขับ gate นั่นเองครับจะสังเกตสังเกตเห็นว่าจะเป็น ลักษณะของ square wave หรือว่าพันนั่นเองนะครับ ซึ่งขา gate ของ MOSFET ทั้งสองตัวนั้นก็จะ invert ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อสร้าง สวิตช์ขึ้นมาค่าหนึ่งเพื่อป้อนความถี่ที่สวิตช์เนี่ยให้กับตัว resonance นะฮะหรือว่าตัวเสาอากาศด้าน ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับอ่า นะฮะลองนะครับสังเกตดูครับ นะฮะถ้าเกิดการ induce ที่มันพอดีจริงๆครับหลอดก็จะ สว่างมากแล้วก็กระแส ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> ตกใจนึกว่าหลอดขาดนะครับ สงสัยครับหลอดขาดไปแล้วนะครับตรงส่วนนี้ <laughs> ครับผม นะฮะ ครับผมผมขอจบการนำเสนอระบบไฟฟ้าไร้สายแต่เพียงเท่านี้นะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือภาคสองของการทดลองเครื่องส่งกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายนะครับเน้นจากคลิปแรกนะครับผมเราได้ทดลองแล้วเนี่ยหลอดเกิดหลอดที่เป็นโหลดเนี่ยนะครับเกิดการขาดไปในที่นี้เราก็เลยเพิ่มมาเป็นสามหลอดครับขนานกันเพื่อให้ ตัวโหลดเนี่ยกินกระแสได้เยอะขึ้นนะฮะจะทำให้เห็นผลของการทดลองเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำการทดลองเนี่ยนะครับถ้าเกิด นะฮะเราหลอดไฟเข้าไปใกล้ขดลวดนะครับก็จะเกิดแสงสว่างมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ว่าเอาออกจาก ขดตัวส่งเนี่ยแสงสว่างก็จะลดลงตามระยะทางนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย เราเพิ่มโหลด ไปนะฮะทำให้กินกระแสเนี่ยกินโหลดค่อนข้างเยอะนั่นเองครับทำให้ นะครับถ้าเกิดเราเอาออกจากขดลวดส่งแล้วไฟจะดับลงเร็วขึ้นนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ นะแต่ว่าการส่งของตัวสัญญาณนี้ก็ยังดีอยู่นั่นเองนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้ นะฮะ อันนี้ก็คือการทดลองเครื่องส่งกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายนะฮะโดยสามารถปรับความถี่ในการ resonance ได้นะครับโดยสังเคราะห์ความถี่จากบอร์ด Arduino นะครับตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์จนถึง สอง เมกะเฮิรตซ์นะฮะหรือว่า สองพัน กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ผ่าน ที แอล สองหกศูนย์นะฮะในการ drive gate ของขาของ MOSFET นะขา drive gate ของ MOSFET นั่นเองนะครับผม นะฮะถ้าเกิดเข้าใกล้นะครับหลอดก็จะสว่างมากขึ้นนั่นเอง สำหรับทั้งขดลวดตัวรับและตัวส่งมีค่าอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลลิเฮนรี่นั่นเองนะครับและนี่คือคำนวณจากการพันขดลวด โดยตรงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวขดตัวรับเนี่ยเข้าใกล้ขดตัวส่งมากเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวส่งเนี่ยก็จะกินกระแสมากขึ้นนะครับว่าพลังงานเนี่ยถูกถ่ายทอดไปยังตัวรับมากขึ้นทำให้หลอดไฟเนี่ยติดสว่างมากขึ้นนั่นเองครับอันนี้คือเป็นตามสมการ ของคล้ายๆกับหม้อแปลงนั่นเองครับแต่ว่าหม้อแปลงที่เราใช้เป็น หม้อแปลงแกนอากาศนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ นะครับอันนี้เราเพิ่มเป็นสามหลอดแล้วทำให้หลอดแต่ละหลอดกินกระแสมากขึ้นนะกินโหลดมากขึ้นทำให้เห็นผลการทดลองได้มากขึ้นนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ นี่กระแสที่ รับมานะครับที่ขับออกมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณใกล้ๆหนึ่งแอมป์แล้วนะฮะที่สามสิบโวลต์ครับเราสามารถเพิ่มแรงดันให้สูงขึ้นได้นะครับงั้นกำลังที่ส่งออกก็จะมากขึ้นแปรผันตรงตามแรงดัน ของตัวส่งที่เราป้อนให้มันนั่นเองครับตรงส่วนนี้ สำหรับ Power MOSFET ของเราครับก็จะใส่ Heatsink ทั้งสองตัวนะครับเพื่อระบายความร้อนได้ดีที่สุด แล้วก็ทำการออกแบบ PCB ให้นะฮะค่อนข้างจะโปร่งนะครับ แล้วก็มีระบบ ground plane ที่ดีนะครับทำให้ตัดปัญหาด้านสัญญาณรบกวนไปได้อย่างเด็ดขาด เพราะว่าการได MOSFET แบบพันเนี่ยมันค่อนข้างมีความถี่ที่เขาเรียกว่า harmonic เกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ harmonic นี้สามารถเข้าไปกวนไมโครคอนโทรลเลอร์ได้ หรือว่ากวนเครื่องมือวัดต่างๆได้ดังนั้นเนี่ยระบบ ground plane บนแผ่น PCB เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะในการออกแบบส่วนของภาคขับกำลังตรงส่วนนี้นะครับครับถ้าเกิดว่าเราใช้หลอดเล็กน้อยนะครับ ถ้าหลอดเดียวเนี่ยก็จะห่างออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้หลอดเนี่ยยังคงติดอยู่ ตอนนี้หลอดจำนวนมากกินกระแสมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัว C ที่ทำหน้าที่ในการรับสัญญาณที่ทำให้เกิดการ resonance กับขดลวด ทั้งตัวรับตัวส่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า นาโนฟารัดนะครับ โดยใช้ ห้า นาโนฟารัดขนานกัน สองตัวแล้วก็อนุกรมกันถ้าทำให้สามารถทนแรงดันได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ ครับผมผมขอจบการนำเสนอเครื่องจ่ายกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายนะฮะแต่เพียงเท่านี้นะครับผมหรือว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษคือ Wireless Transfer Power นะครับ Electrical สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอผลงานแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ